อยู่ในกลุ่มนะคือรับใครที่ดูไลฟ์สดนะคะดูรัฐบาลในวันนี้ดันหนึ่งขึ้นมาแม่นะคะใครยังไม่กดแชร์ไปกดแชร์ให้เดี๋ยวนี้เลยไปกดแชร์ให้หนูเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณแม่ขาขอคนละสามแชร์เท่านั้นขอคนละสามแชร์เท่านั้นนะคะใครแชร์แล้วดันหนึ่งขึ้นมาแม่เดี๋ยวหนูจะแจกรัฐบาลแล้วนะคะใครพร้อมรับเลขรัฐบาลดันหนึ่งขึ้นมาแม่ดันหนึ่งขึ้นมาเลยจ้า
แรง ลองลองขึ้นมาได้เหรอ
นะคะวันนี้ใครอยากได้เลขปู่นิลกาฬด้วยนะแม่นะหนูแจกให้ตอนนี้หนูแจกให้ตอนนี้เลยนะคะพี่พี่แม่แม่ไปซื้อด้วยกันเด้อนะคะไปซื้อด้วยกันสำหรับใครที่อยากอยู่ในกลุ่มหนูนะคะจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างแล้วเข้ากลุ่มไปรอได้เลยไม่ใช่ไปรอแม่ไปปังด้วยกันค่ะไปปังด้วยกันค่ะคุณแม่ขานะคะน้องดาวโจรหนูก็มีเด้อนะคะเลขหางเดียวฟันหางเดียวเม็ดเดียวเด้อนะคะใครอยากได้ก็ไปดูเอานะคะหรือใครจะเล่นในตารางก็ได้ไม่เป็นไรนะคะสำหรับใครที่อยากอยู่ในกลุ่มก็ไปปัวไปปังด้วยกันเลยนะคะเดี๋ยวมาเสียดายที่หลังอีกเหมือนวันนี้เดี๋ยวมาเสียดายที่หลังอีกเหมือนวันนี้อีกนะนะคะแตกไส้ในจากคุณแม่จ๋านะคะสี่สามกับแปดสอง สี่สามกับแปดสองแต่วันนี้หนูก็บอกอยู่นะว่าฝัน ว่าฝันเห็นรถตัวเองว่าขับรถตัวเองเด้อนะคะสี่สองแปดสองตรงๆเลยนะคะแปดสองเด้อนะคะแล้วก็สี่สาม สี่สามอีกทุกคนนะคะหนูให้เลขงบน้อยนะคะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มจะได้เท่านั้น สำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มจะได้เลขงบน้อยเด้อ ไปอยู่ในกลุ่มฟรีๆเลยค่ะคุณแม่ขานะคะใครที่เข้ามานะคะอยากเข้ากลุ่มฟรีรีบก่อนรีบก่อนนะคะเดี๋ยวจะเสียเวลานะจ๊ะ นะคะเดี๋ยวมาเสียดายรัฐบาลที่หลังอีกห่างเดียวหนูก็อยู่ในกลุ่มนะหนูมาแจกให้ใบตารางอย่างเดียวแล้วก็เลขปู่ให้มาแจกใบตารางแล้วเลขปู่ให้นะแม่นะวันนี้จัดหนักจะเต็มเอาเลยเอาเลยจัดดันหนึ่งขึ้นมารัวจ้านะคะอ่าดันหนึ่งขึ้นมาแล้ว
ใส่มันหยดก็ได้นะ
เดี๋ยวหนูขออ่านชื่อก่อนนะคะพี่ฮามมาแล้วจ้าพี่วันนะคะ พี่หรือเปล่านะคะเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะพี่พลิมเพลานะคะชื่อน่ารักมากกรุบกริบนะคะชื่อน่ารักมากเลยนะคะ พี่พัชรีพรมาแล้วจ้ะพี่สมจิตมาแล้วกับพี่ยาหยีมาแล้วจ้ะพี่ชนพรชนะพรถูกไหมหนูเรียกชื่อถูกไหมคะ ขอดาวโจรจ้าเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้อีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูแจกรัฐบาลให้ก่อนเดี๋ยวหนูแจกรัฐบาลให้ก่อนเด้อ ไปไปรัฐบาลกันเลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบ้านนะคะเลขตองสวยมากเลขตองสวยมากค่ะรัฐบาลชุดนี้ทุกคนสามารถจับเล่นวินได้นะคะสามตัวและสองตัวแล้วก็สองนะคะไปบนแล้วสามไปล่างไม่มีสามไปล่างแม่หกค่ะ วิตีนกามาก็มาแล้วหนึ่งแม่ตีนกามาแล้ว นะคะคุณแม่เอาใหม่เอาใหม่ค่ะคุณแม่ขานะคะพี่ละอ่ะแม่คุณแม่ขาอ่ะคุณแม่รัตดาวันนะคะสวัสดีค่ะดันหนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็พี่แก้วแม่แก้วจ๋านะคะดันหนึ่งขึ้นมาเลยนะคะพี่แดงนะคะสวัสดีค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะปล่อยมุกปล่อยโก้อีกแล้วแม่นะคะไม่ว่ากันเนาะไม่ว่ากันเนาะสนุกสนานกันไปจากแม่จ๋านะคะวินให้เลยนะคะหกห้าสองแปดสี่หกห้าสองแปดสี่อย่าขำค่ะนะคะเดี๋ยวหนูคัดนะ อ่ะโอเคแล้วก็เด่นให้เด่นให้สองไปบนนะแม่แล้วก็หกไปล่างเด่นสองหกล่างค่ะคุณแม่ขาใครอยากเล่นใครอยากปังใครรวยรีบแคปค่ะแคปกันได้เลยจากแม่จ๋าใครอยากได้เลขสามตัวนะคะหนูเคยแจกให้แล้วหนูไม่แจกให้อีกแล้วนะคะหนูไม่แจกให้อีกแล้วหนูให้หนูแจกแค่ในไลน์นั้นไลน์เดียวหนูแจกแค่ในไลน์นั้นไลน์เดียวแล้วก็ใครอยากได้เลขสามตัวรีบจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างแล้วเข้ากลุ่มได้เลยรีบจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างแล้วเข้ากลุ่มได้เลยจากแม่จ๋านะคะตัวเจาะสามารถจับเล่นได้ตัวเจาะสามารถจับเล่นได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบตัวเจาะเด้อนะคะชอบตัวไหนจับตัวนั้นจากแม่จ๋าอัดหนักๆได้เลยอัดหนักๆได้เลยจากคุณแม่จ๋านะคะตัวเจาะคือปังมากแม่นะคะใครชอบเห็นไหมมีคนส่วนใหญ่ทุกคนชอบหกสี่หมดเลยนะคะหกสี่ตัววงด้วยแม่นะคะสองห้าก็สวยเด้อสองห้าอย่าอย่าแบบว่าทุกคนสองห้าอย่าอย่าปิดกั้นนะคะสองห้าก็สวยนะจ๊ะยังไม่ได้ค่ะนะคะรัฐบาลไทยรัฐบาลไทยงวดนี้นะแม่นะเอาไปฟันกันได้เลยนะคะใบนี้ชุดนี้นะคะใบตารางใบตารางคือปังมากจริงๆใบตารางคือปังมากจริงๆเดี๋ยวหนูงวดนี้หนูพาแตก หนูพาแตกสำหรับใครที่อยากได้เลขสามตัวนะแม่นะรีบเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยรีบเข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยค่ะหนูพาปังแน่นอนค่ะ แม่ขาใครอยากได้เลข
จะลงไง
ปู่นิลกาฬนคราชนะคะที่หนูจับเลขปิงปองมานะคะพิมพ์คำว่าแปดแปดขึ้นมาแม่พิมพ์คำว่าแปดแปดขึ้นมาเลยจากแม่จ๋านะคะเดี๋ยวหนูจัดหนักจัดเต็มให้เดี๋ยวหนูจัดหนักจัดเต็มให้หกสิบปังๆสาธุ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 ขอให้ปังขอให้แตกค่ะแม่ขอให้ปังขอให้แตกค่ะแม่ขานะคะรัฐบาลงวดนี้นะคะบอกเลยนะคะให้รีบไปซื้อก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอเลขอั้นเดี๋ยวจุก เดี๋ยวไปเจอเลขอั้นเดี๋ยวจุกนะแม่นะ ใครยังไม่มีที่ซื้อนะแม่จิ้มที่ ลิงก์ด้านล่างแล้วเข้ามาเลยจ้ะนะคะของหนูก็มีที่ซื้อด้วยนะคะเป็นบ้านเศรษฐีนะแม่นะเป็นอ่าบ้านเศรษฐีค่ะทุกคนใครอยากเล่นใครอยากรวยใครอยากปังหรือใครจะเข้ากลุ่มฟรีๆไปดูเลขอย่างเดียวก็ได้นะคะไม่ว่ากันค่ะไม่ว่ากันค่ะคุณแม่ขาอยู่กลุ่มฟรีด้วยนะคะแล้วก็ได้ไปที่จิ้มฟรีด้วยอยากบอกราคาเต็มราคายังเต็มอยู่นะแม่นะบาทละเก้าร้อยจากแม่จ๋า บาทละเก้าร้อยเด้อ
อันนี้แหละที่ต้องใช้
ทำไมคะ
ไม่แรง
มีคนแอบมองแล้วแอบขำหนูอะค่ะมีคนแอบมองแล้วแอบขำหนูอะ ดันแปดแปดขึ้นมาเลยแม่นะคะใครอยากได้เลขปู่นิลกาฬดันแปดแปดขึ้นมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูแจกเลขปู่นิลกาฬให้ที่หนูไปทำบุญมาแล้วก็เอาบุญมาฝากแม่แม่พี่ๆทุกท่านเลยนะคะแล้วก็สำหรับใคร ที่อยู่ในกลุ่มนะคือปังนะคะเลขหางเดียวนะคะบอกเลยเลขหางเดียวใครอยากไปอยู่อ่ะใครอยากดูเลขหางเดียวเข้าไปดูในกลุ่มเท่านั้นหนูแจกให้ในกลุ่มเท่านั้นค่ะ นะคะแต่ว่าเลขบุญเลขบุญกับอ่าเลขเลขสูตรเนี้ยหนูจะมาให้ในหน้าไร้นะคะอาจจะให้ช้าหน่อยแต่ก็ให้ชัวร์ค่ะให้ช้าแต่ให้ชัวร์จากแม่จ๋านะคะมา
ขึ้นไม่ได้
เห็นไหมแม่ เห็นไหมคะเลขปู่นิลกาฬหนูจับมาแบบนี้อะแม่นะคะหนูจับมาแบบนี้ จากคุณแม่จ๋านะคะหรือเอาไปเล่นตัดกันกันไว้เลยตัดกันกันไว้เลยนะคะสองสามมาสองสองสองเลยทุกคนมาสองสองสองเลยค่ะทุกคนจ๋านะคะเลข ซี เอ็ม ซี ทุกคนนะคะได้หนึ่งสองไปอีกได้หนึ่งสองไปอีกสูตรหนูมาอะไรก่อนสูตรหนูมาอะไรก่อนก่อนที่หนูจะไปใช่ไหมหนูแจกรัฐบาลไทยหรือเปล่า หนูแจกรัฐบาลไทยหรือเปล่าแม่รัฐบาลไทยหนูสูตรหนูบอกแล้วหนูแอบพอเลขออกใช่ไหมหนูแอบคิดคำนวณคำนวณสูตรเลยนะคะเลขมาสอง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 จุดอ่ะสอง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 จุดสองอ่ะไม่ใช่สองสองสองจุดหก สองสองสองจุดหกคือคำนวณเลขได้แบบนี้แม่นะคะเราไปตามดูแล้วใช้วิจารณาในการรับชมนะคะคุณแม่ขาในการพิจารณาในการรับเลขวิเคราะห์เลขกันเองเด้อนะคะคุณแม่ขาเลขปู่ให้มาประทานพรให้แบบนี้เลยเลขปู่มาประทานพรให้แบบนี้เลยค่ะคุณแม่ขาเลขปิงปองได้สองสองสองทุกคนตองสองเด้อตองสองไม่พอทุกคนนะคะไปกันกันด้วยนะคะสองสามก็ได้สองนะคะมีสามตัวเป็นเป็นสองสามก็ได้นะแม่นะหนูกันให้เรียบร้อยหนูกันให้เรียบร้อยเลยนะจ๊ะเลข ซี เอ็ม ซี มาหนึ่งสองอีกแม่ปังไม่ไหว เลข ซี เอ็ม ซี มาอีกหนึ่งสองนะจ๊ะปังไม่ไหวจ้านะคะบอกเลยว่าปังแน่นอนนะคะสวัสดีค่ะพี่สว่างจิตนะคะชื่อพี่ขาวใช่ไหมนะคะแปดแปดแปดขึ้นมาน่ารักมากเลยนะคะขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับหนูเด้อนะคะสำหรับรัฐบาลไทยงวดนี้ใครอยากตามใครอยากปังมาจัดได้เลย